สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ นี่ย่าก็จะ ไป หาเตยนะคะ เมื่อวาน เตยไปจำปาดงมา เบนเบนนะคะ เบนไปจำปาดงมา อ้าวเพิ่งมีเอาขวาเขางูกินเลยเนาะบันนี้ซุมนี้ มาบ้านแอดเบน มาหาน้องบีเอ็ม บีเอ็มตื่นแต่เช้าแท้ กินอะไร
อนุไม้
ไปบ่หาลูกไม้มาแกง
ไม่น้อย
ไปหาเลาะเบิ้งได้อยู่ดอก
ไม่ได้
เดี๋ยวจะเลาะลงไปเหาะเลาะเลาะเลาะไปหากับพ่อแกงนะ แล้วก็มีบ่าวห้วยปุ้ง บ่าพ่อแกงพ่ออยู่แล้วแกงลงไปหาโลด ไปแล้วแอดบัตร ไปหาหน่อไม้นั่นนะหลังหลังคอกงูฮะก็สองกอสามกอแล้ว แล้วก็เลาะลงไปให้เขาย่มหั่น ฝนตกลิน แกงมื้อนั้นน่ะเนาะ ค่อยว่ามันละมีเมิดแกงมื้อนั้นละหม้อหนึ่งค่อยว่ามันละมีเมิดละเมิด แกงหน่อไม้มื้อนั้นแล้ว ค่อยว่ามันละมีเมิดละเมิดเจ้าแกงความแซ่บ
อืม
เป็นยังไงมาดึกปันเลอเมื่อคืน
ฮะ
มาดึกอยู่ประมาณแต่หกค่ำ
มาประมาณสองสองทุ่ม
บ่
สองทุ่มเมื่อวานนี้มา
เอาเอามาพุ่นจักโมง
พอดีแวะกินกินข้าวกันก่อนแล้วรถเอ่อ ฝนมันมันตกก็เลยค่อยๆมากันนะ กินกินข้าวก่อน
อ๋อไปวัดก็ได้
กินข้าวก่อนแล้วก็เอ่อค่อยๆเดินทาง อ๋อไม่รีบไงแบบ
เออ
มันไม่ไม่มีอะไรเยอะ ก็ก็เลยค่อยๆมา
เออ
แต่ก็ก่อนที่จะช้าหน่อยเพราะว่าเข้าไปซื้อของให้กับสปานเพราะว่าสปานต้องไปซื้อลังลำไย
อืม
อืมต้องไปเอาลังลำไยอุปกรณ์แพ็คอะไรต่างๆมาซื้อมาแล้วก็
อ๋อแพ็คของพร้อมบ่
ใช่ เพราะต้อง
สปานแพ็คของส่งพอ
มันมีออเดอร์ลำไยเข้ามาเยอะ
อ๋อของสปานนะ
ก็ก็เลยต้องเตรียมของให้เรียบร้อยเพราะว่ามันได้จังหวะที่เข้าไป เอ่อในเมืองแล้ว
อ๋อแล้วก็แพ็คของซอยสปานพร้อม
เมื่อเมื่อวานนี้ ก็ เอ่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็ขนของที่ที่เราเก็บเมื่อวานแล้วก็มามาส่งวันนี้สมมตินะแบบ
อ๋อ
เก็บเมื่อวานแล้วก็เดินทางเช้าก็ขนกันประมาณ เสาปานไปเท่าไหร่นะเจ็ดสิบแปดสิบกิโลใช่ไหมของ
อ๋อ
ของแอดเวนไปยี่สิบห้ากิโล วันเนี้ย
บ่เมื่อวานนะ
เมื่อเมื่อวานนี้ก็เลย เอ่อ
โอ
รวมกันไป้ส่งของแม่ออฟด้วยเออของแม่ออฟนี่ก็จะเป็นเอ่อ
บ่
เอ่อปัจจัยของคุณคิมมี่คุณเรวดี ที่ที่จะไปร่วมเอ่อช่วยผู้อพยพ
อ๋อ อ๋ออพยพชายแดน
ชายแดนวันนี้ที่เอ่อ ลุงพลป้าแตนเขาจะไป
ไปวันนี้นะเนาะ
ใช่กับทีมยูทูบเบอร์ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีแอดเสือที่ที่เป็นคนพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ อ๋อ
อืม นั่นแหละก็ก็ไปเอ่อไปมอบเป็นลำไยให้แต่ว่าในในส่วนของการจัดการเนี้ยคงต้องต้องให้เพื่อนดูว่าเพื่อนจะเอายังไงแต่ว่าเราก็มีหน้าที่คือส่งมอบ
ส่งมอบให้
เอ่อตามตามสั่งของ เอ่อตามสั่งของ
อ๋อ
เอฟ ซี ท่าน
อืมเป็นลำไยบ่
ใช่เป็นลำไยแล้วก็เป็นปัจจัยด้วยเมื่อวานนี้นะที่ที่เห็นแล้วก็เอ่อก็เป็นเอ่อพี่อนุวัฒน์แล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่นาก็รับ
อ๋อ จ้า
รับมอบรับมอบร่วมกันใช่ก็ก็มีของคุณคิมมี่เท่าไหร่นะห้าพันแล้วก็คุณเรวดีหนึ่งพันก็รวมแล้วเป็นหกพันเมื่อวานนี้อันนี้ไม่รวมกับลำไย
รับ อ๋อรับมอบ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ลำไยนี่ก็เป็นเป็นอีกต่าง
เรื่องกลำไยโอ้คุณคิมมี่ใช่
ใช่คุณคิมมี่เขา
ที่สนับสนุน
สุดยอดมากเขาเขาบอกว่าเออ
เขาสนับสนุนซื้อลำไย
คือคือมองว่าเขาอยู่อยู่กับเราตลอดตั้งแต่เป็นเนี่ยมา
อืมตั้งแต่เรื่อง
สนับสนุนทุกๆเหตุการณ์ด้วยนะคุณคิมมี่เนี่ยสุดยอดมาก
อ่าใช่
เจองานบุญงานบวชงานแต่งเออ
เออ
งานบุญงานบวชงานใหญ่ๆงานเล็กงานน้อยงานกลางนะคุณคิมมี่เขาก็พร้อม support มากๆอันนี้อันนี้ขอชื่นชม
นั่นแหละ อืม น่ารักมาก
คุณคิมมี่ท่านจริงๆคุณเรวดีแล้วก็ เอฟ ซี อีกโอ้เยอะแยะที่ที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าท่านก็สุดยอดในการร่วมร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย
อ่า
ที่
แล้วเขาจัดการยังไงเขาเอารถเอารถที่ไหนไปเป็นขนของน่ะ
อันนี้ไม่ทราบนะอันนี้ไม่ทราบอันนี้ต้องเช็คอีกในในไลฟ์สดหรือว่าในคลิปนี่แหละของของเมื่อวานต้องต้องดูเมื่อวานไฟดับมันดูไม่ได้
เนาะเพราะว่ามันน่ะ นะ อ๋อไฟดับ
ว่าจะขึ้นไลฟ์คุย เอฟ ซี อยู่ก็ มันก็ไฟดับนะงงมากเลยเมื่อวานนี้ตั้งใจว่ากลับมาก็จะช่วยอีกแรงนึงถ้ามีเข้ามาก็จะแจ้งเข้าไปข้างในเลยเพราะว่าจะเดินจริงๆวันนี้เขาเดินทางแล้วนะเขาบอกว่าเดินทางแต่เช้าตอนนี้แปดโมงแล้วก็น่าจะไปตั้งแต่ตอนตีห้า
ไฟดับ ใช่ไฟดับ อ่าของย่าก็ผ่าน ไปแล้วของย่าโอนไปให้แอดมินแอน
อืม
แล้วเมื่อวาน ร่วมทำห้องน้ำห้าพัน
อืม
ช่วย อันนี้ช่วยซื้อน้ำ
ซื้อน้ำ
สี่พัน
อืม
โอนมาให้แอดมินแอนให้แอดมินแอนให้มอบให้ลุงให้ป้าแล้ว
อืม
ถ้าเป็นเอฟซีจาก
โอ้เมื่อวานนี้ตลกมากอยากไลฟ์สดนะแต่ว่าไฟมันดับมันทำไม่ได้เนาะ
อย่าไล่สดกับเขาก็ไม่ได้
นี่แหละ
บ่ อ๋อที่นู่นก็ดับบ่
มัน กลางทางมาไม่ได้เพราะฝนมันตกมันอันตรายมัน
โอ้ยมันโตว่าอยู่จะพูนกระดะดับบ่อยู่จะประดงกระดับบ่
ไม่ดับไม่ดับมาพี่บัตรโทรไปแจ้งว่ากกอกไฟดับเลยเด้อนะฝนก็แปลว่าฝนตกหนัก
ฝนตก ดีมยังอ้าวพอแล้ว
อ้าว
แกงหน่อไม้
โอ้ เนาะ
แกงหน่อไม้แต่เช้าพอแล้ว
เออ
เสื้อผักเสื้อหญ้าเสื้อบุเรก็เต็มหม้อละหั่นน่ะ ป้าไปเอาข้าวเดี๋ยววันนี้อยากกินหน่อไม้ก็ไปหาเอาเนาะ
เออ
อยากกินหน่อไม้ก็ไปหาเอาอยู่หลังบ้านยังไงผักก็
หน่อไม้เช้าแกง
ซับลาบอยู่นะบะเตย
เออ
ผักก็ซับลาบอยู่ผม ผักเน่ามาซื้อ
เอา ไอ้บัตรแกะเลย
แกงทุบ
บัตรแหละต้องทำนะมาจากป่าแล้วก็
<laughs>
ทำเลย
อ่ะบายบาย
กระเทินแล้ว
กระเทินบาย ป้าเจ้าลงไปหาละซับลาบอยู่บ่บาด
ตัวเดียวก็ได้
ก็เดียวลังข้อโง่นะเออ
ไอ้บัตรบอกว่ากินหน่อไม้เช้านี่แหละ
อืมแกงหน่อไม้
วันหยุดสุดสัปดาห์นะ
เออ ใส่อันแกงแกงเสื้อปลาหมึกแห้งเนาะ
ไปไหนบ่ได้ เราเราอยู่อย่างนี้นะยังว่าสุดยอดแล้วนะแล้วคนที่เขาเดินป่าล่ะจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
โอ้นั่นแหละ
ก็เป็นกำลังใจให้
อย่าว่าเป็นกำลังใจให้เนาะ
ให้กำลังใจแนวแนวหน้านะแนวหน้าเนาะที่กำลัง
เราทหาร แนวหน้า เป็นกำลังใจให้แนวหน้า
ลุยฝนลุยอะไรไม่รู้นะทางลื่น
เนาะ
ตม อะไรต่างๆนะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อน
ยามหลับก็ไม่ได้หลับยามนอนเขาก็ไม่ได้นอนเรานอนสบายแต่เขา
ใช่ ไม่ได้นอนมีแต่เราเนี่ยแหละนอนสบายนะแอดบอกเลยถึงจะกินแกงหน่อไม้ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่า
อืม เออ
มันรู้สึกถึงความปลอดภัย
ตั้งตั้ง ตั้งให้แอดบาทหน่อย
มันรู้สึกถึงความปลอดภัย
ส่งกำลังใจให้แนวหน้า ทหารหาร ทหารกล้านะคะชายแดน
เพราะคนทำที่
เออคนคนมุกดาหารอืม
มีคำชีอีคนหนึ่ง
คนโบ้คนอะไรคือว่าโบ้คนเลยว่าจ่าโบ้จ่าโบ้หรือว่ายังไง
โบใช่ไหม จาโต้หรือเปล่า
โบโตโตเออโตโต
จาโต้ใช่ไหมคะใช่
อืม
อันนี้รู้สึกอยู่ใน
โตโต
เอ่อล่าสุดนะรู้สึกว่าอยู่ที่ภูมะเขือนะที่ที่เรายึดมาได้แต่ว่าเราก็
จังหวัดเราจังหวัด ใช่
นั่นแหละ
อืม
ก็สวัสดีเพื่อนนะคะ
เห็นเห็นเมื่อวานนี่แหละแม่เพิ่นออกอันนั้นอยู่โอ้จังหวัดเราอีกทหารกล้า
เป็นกำลังใจให้กับจาโต้ครอบครัวจาโต้ด้วยนะ ทหารกล้า
พีชีพ
ของจังหวัดมุกดาหารอำเภอคำชะอีนะคะก็
อ๋ออยู่คำสุอีเนาะ
นะคะ
ได้ลูกน้อยอายุขวบหนึ่ง
เออ
โอ้ได้น้อยอยู่ยังไม่รู้ว่าพ่อเลยเนาะ
เศร้าเนาะย่า ว่าแหละโอ้ยมันบอก
เมื่อวานเห็นแม่เขาร้องไห้เลยอุ้มหลานพ่อม ลูกน่ะโคบหนึ่ง
อืม
อุ้มหลานแล้วว่าแม่อัน ถ้าอันรถถังเขาเขามาบอกแม่อยู่ว่ารถถังเขาเขามา
เออ
พอดีสิไปอาบน้ำก่อนตอนนั้นละตอนมาไปอาบน้ำก่อนนั่นแหละ
พอดีอันนั้นเลย
อ่าพอดีเลย รถถังเขาเข้ามาโจมตี
นี่แหละฮะ
เขาว่าโอ้ค่อยเพิดไปเออ
ว่าแล้วก็เศร้าเนาะ ว่าแล้วก็เศร้าเนาะโอ้ยเป็นอะไรเดี๋ยวเนาะ
นั่นแหละเห็นลูกก็ขวบหนึ่งโอ้น้ำตาไหลนำ
อืม
ว่าอย่าเห็นหน้าลูกอย่าเห็นหน้าลูก แม่แม่น่ะเพิ่นไม่ได้อ่านไลน์
เออ
อันพ่อน่ะส่งอันนะฮะมาว่าอย่าเห็นหน้าลูกแม่ยังไม่ได้ส่งเข้าไปเบิ่งซ้ำแม่เพิ่นไม่ได้อ่านเบิ่งแม่เพิ่นนอนคำมันตีสี่บ่หรือเท่าเลยนี่ล่ะ
อืม เนาะกำลังรับอยู่เนาะ
จักสักทุ่มเออก็เบิ่งลูกเนาะว่าไม่ได้ส่งเฮอตีสี่แล้วลูกมาเปิดเบิ่งแล้วเห็นข้อความโผล่ส่งเข้ามาว่าเย็นแล้วก็โทรไปก็ไม่รับ
อืมไม่รับแล้ว
ไม่รับแล้วโอ้
อืม
เบิ่งข่าว
ค่ะ
ทั้งวันออกจาก
เออช่วงนี้นะบอกว่าอยู่ที่ชายแดนนะ
ข่าวไม่ได้เลยตอนนี้อยู่ใน
เอฟ ซี
อืม
แอดเวนไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะช่วงนี้ก็
นั่นแหละอยู่กับข่าว
ข่าวชายแดนนะอย่างเดียว
ชายแดนตลอดเลย
ส่วนแอดนี่ก็ไปไปชมอันที่หัวแหลมๆน่ะนะคะมันมันจะวิ่งอยู่สามล้อน่ะนะ
อืมนั่นแหละเพราะว่าเชียร์นั่นแหละ
เออ เวลาบินขึ้นไปทีก็โดย
เชียร์เชียร์เชียร์
บางเฉียบเนาะให้กำลังใจเพื่อนนะคะเอฟซี
อ่าเราก็เชียร์ให้ ภารกิจนี้เสร็จสิ้น
สำเร็จ เสร็จสิ้นลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีให้กำลังใจนะคะ
เสร็จสิ้นและลุล่วงไปด้วยดียึด พื้นที่ของไทยได้
ใช่ก็ขอให้ไทยเรา
มาด้วยเร็วๆเนาะชนะเร็วๆ
เนาะ กลับมาสงบเหมือนเดิมนะย่า
อืม ถ้าสงบเหมือนเดิมก็อยากให้สงบ
ไม่ไม่อยากให้
สูญเสีย
สูญเสียจริงๆนะมันมันสุดเศร้านะคะเอฟ
ใช่ก็อยากให้อยากให้
ซี จริง
คุยกันเนาะถ้าคุยกันได้ก็คุยกันแล้วก็
ๆใช่
ให้สงบเร็วนะคะเพราะว่ามันสูญเสียมันคือมัน
มัน นั่นแหละ
มันมันแปดนายแล้วนะนี่ทหารไทยนะ
ใช่มันแค่วันสองวันเนาะ
เออแปดนายแล้วได้นี่นะ
วันสองวันเองก็แปดนายผู้กล้าแล้ว
ก็แปดนายทหารกล้าแล้วนะตอนนี้นะ
อืม
โตโตโตนี่แหละดูข่าวนะ
ใช่แวบเดียวมันมันเป็นคลิปแวบเดียว
คลิปแวบเดียว อืม
อะไรเนี่ย ก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในประเทศไทยคุ้มครองนะ
นะคะคุ้มครองเนาะ
ทุกท่านนะให้
คุ้มครองทหารกล้า ให้ทหารกล้าปลอดภัย
ปลอดภัยนะคะเอฟซี ใช่นะ ให้ปลอดภัย
ตอนนี้ฝนก็ตก
นั่นแหละนะคะฝนก็นั่นแหละ เอฟ ซีปล่อยปล่อย
ค่ะ ให้แอดบัตแกงหน่อไม้อร่อยอร่อยนะแอดบัต
อะไรนะ
น้ำหน้าระบบมีตกคนนี้
ไม่ได้น้ำเลยบ่
เอ่อตกมันบ่ได้แห้งไม่มีน้ำนา
อืม
ก่อน หาเมือง
เออ
มันก็ลอย
มออีแดงนะค่อยได้ไปกับลุงเธอนึงไปบ้านครูบาลักษ์นะก็เห็นแล้วไปเห็นนะ
อ๋อไปมอยแดงพระอาจารย์
เออไปครูบาลักษ์นะก็พากันเลยไปนั่นแหละ
เออพระอาจารย์เออ
ไปกับเพื่อน